ที่สำคัญนะครับ ช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะเป็นช่วงหน้าผลไม้ต่างๆก็จะเริ่มออกสู่ท้องตลาดและก็เตรียมที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศด้วย นะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาก็มีการเตรียมความพร้อมรองรับฤดูการผลิตผลไม้ปี 65 เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับว่าเขาวางแผนงานอย่างไรนะครับนี่แหละครับอย่างแรกนี่จะมีการจัดทำแผน แก้ไขปัญหาผลไม้เศรษฐกิจทั้งระบบ นะครับผลไม้เศรษฐกิจก็นี่แหละครับทุเรียนเนี่ยเน้นหนักหน่อยนะครับมีเงาะ ลำไยมังคุด อย่างน้อยก็4อย่างนี่แหละนะครับที่เป็นผลไม้เศรษฐกิจหลักที่ส่งออกไปยังต่างประเทศ และตลาดหลักก็คือประเทศจีนนะครับนอกจากนี้ นะครับ ช่วงหน้าผลไม้ที่กำลังจะถึงเนี่ยก็จะเข้มข้นเน้นเรื่องของมาตรการ SPS มากขึ้น นะครับเป็นข้อตกลงนะระหว่างประเทศอย่างเราส่งไปจีนก็เป็นข้อตกลงร่วมกับจีนนี่แหละนะตามขององค์การการค้าโลก WTO เป็นมาตรการนะครับซึ่งเขาดูหลายส่วนนะดูทั้งเรื่องของคน ทั้งเรื่องของสัตว์ทั้งเรื่องของพืชเลยเพื่อมีความปลอดภัยนะครับเป็นมาตรการที่จะทำข้อตกลงกันนะครับแล้วก็เรื่องของโควิด free setting ด้วยนะครับการที่จะส่งผลไม้ไปยังต่างประเทศไปยังจีน ทั้งรถทั้งตัวบุคคลต้องมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆพอถ้าส่งไปงวดหนึ่งเจอเชื้อโควิดขึ้นมาโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะเป็นเรื่องเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละครับเรื่องโควิดฟรีนี้ก็คงต้องเน้นย้ำนะเข้มงวดกันมากยิ่งขึ้นเลยนะครับก่อนหน้านี้เราคงได้ยินข่าวนะครับว่ามีด่านบางส่วนนะฮะในประเทศจีนเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดก็ปิดไปช่วงหนึ่งนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ เจรจาแก้ไขปัญหากันนะครับท่านผู้ชมแต่ล่าสุดเนี่ยคุณอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยบอกว่าด่านหลักๆ4ด่านนะครับที่รองรับการส่งผลไม้ไทยไปยังประเทศจีนเนี่ยก็เปิดดำเนินการปกติ ด่านแรกครับด่านโมฮาน เส้นทางเชียงของบ่อเต็นแล้วก็โมฮานเนี่ยนะครับเปิดให้บริการทุกวันละนะครับ 7:30 น.ถึง 16:30 น.เนี่ยเปิดเฉพาะรถขนส่งผลไม้นี่ส่งออก พอหลังจากนั้นครับจนถึง 2 ทุ่มเนี่ยรถเปล่าเห็นไหมฮะเปิดให้บริการ นะครับแล้วเขาบอกว่าทุกวันนี้ นะครับรถที่ออกจากไทยนะฮะจะไปจีนส่งผลไม้เนี่ยมีจำนวนมากมากกว่ารถขาที่ขนส่งสินค้าจากจีนเข้าไทยเพราะฉะนั้นน้อยที่ด่านนี้ดูคร่าวๆคือเราได้ดุลแล้วแล้วก็ส่งออกไปเยอะ นะฮะแล้วก็คล่องตัวนะครับไม่มีปัญหาอะไรที่ด่านนี้ มาดูด่านต่อมาครับด่านที่2นะครับ ก็เป็นด่านโยอีกวนนะครับนี่ก็เปิดให้บริการละแต่เขาบอกจำกัด วันละไม่เกิน100 คันเนี่ยก็ดูอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทางการไทยและเวียดนามด่านนี้คือครอบคลุมไทยเวียดนามเนี่ยนะครับก็กำลังประสานกับจีนเพื่อจะขอเพิ่มปริมาณตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นมาตรการเรื่องการป้องกันโควิด -19 ซึ่งแน่นอนครับทั่วโลกให้ความสำคัญจีนก็เช่นเดียวกัน เนี่ยเขาก็ระมัดระวังละนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเรานี่ต้องระวังตั้งแต่ต้นทางเลยนะพอไปถึงด่านเนี่ยตอนนี้เขาจำกัดไม่เกิน100 คันเอาแบบ หลวมๆไม่แออัดว่างั้นเถอะนะครับด่านต่อมาครับด่านที่3นะครับอันนี้เป็นด่านรถไฟผิงเสียงนะครับก็เปิดนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารรวมถึงผลไม้จากไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ระหว่างวันที่4ถึง17 มกราคมที่ผ่านมา14 วัน ตอนนี้ปิด แต่ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าด่านนี้เขามีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 เปิด14ปิด14เปิด2อาทิตย์ปิดอีก2อาทิตย์พอเปิดแล้ว4ถึง17ปิดอีก2อาทิตย์เพื่อดูว่าเอ๊ะมีการพบการติดเชื้อโควิดหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าเวลากักตัว14วันเพราะฉะนั้นเขาก็ปิด14วันเลยรอดู14วัน ว่าพบหรือเปล่านี่ก็เป็นมาตรการที่ ก็จะบอกว่าดีก็ดีเหมือนกันนะนี่ก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ ว่าหลังจากนี้ช่วง14วันเนี้ยด่านรถไฟผิงเสียงเนี่ยเขาปิด นะครับแต่พอครบ14วันก็จะกลับมาเปิดอีก นะครับหากไม่พบการติดเชื้อโควิดนะนี่นะครับมาดูด่านที่4ครับ ด่านนี้ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่เคยเป็นข่าวนะพบการติดเชื้อโควิด -19 ที่ด่านก็เลยปิดไปช่วงหนึ่งแต่ว่า บอกว่าหลังจากนั้นก็เปิดตั้งแต่10มกราคมที่ผ่านมาแล้ว มีทุเรียนนอกฤดู จากภาคใต้บอกเป็นทุเรียนทวายก็ส่งออกไปยังจีนนะคือปกติเนี่ยพอถึงหน้าผลไม้ในทุเรียนภาคตะวันออกส่งจะออกก่อน พอหมดก็ไปทุเรียนใต้ นี่นอกจากหมดแล้วยังมีทุเรียนนอกฤดูเป็นทุเรียนทวายนะส่งไปจีนอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหคนจีนเนี่ย เรื่องทุเรียนไทยเนี่ยชื่นชอบมากเพราะฉะนั้นตอนนี้ด่านตงซิงเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วก็เริ่มมีผลไม้ไทยเป็นทุเรียนนอกฤดูกาลเนี่ยก็เริ่มส่งไปแล้วนะครับนี่คือ ทั้ง4ด่านหลัก นะครับทางถนนบนบกก็เปิดให้บริการอาจจะมีบางด่านจำกัดเวลา อาจจะมีบางด่านจำกัดจำนวนแต่นี่ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเป็นมาตรการในเรื่องการป้องกันโควิด -19 ด้วย นะครับมาดูด่านนะทางทะเลบ้างนะก็คือท่าเรือนี่แหละการขนส่งผลไม้ไปยังประเทศจีนก็จะมีทางบก คือทางรถ ตู้คอนเทนเนอร์ขนไปนี่แหละนะครับแล้วก็มีทางเรือเรือของเราเนี่ยหลักๆก็คือท่าเรือแหลมฉบัง นะครับ ข้อมูลเขาบอกว่าตอนนี้แนวโน้มดีมากเพราะว่ามีสายการเดินเรือ ของประเทศจีนก็มาเปิดบริการเนี่ยที่ท่าเรือแหลมฉบังเพิ่มเติม ที่สำคัญ ว่าก่อนหน้านี้มีคนบ่นว่าแหมค่าระวางของท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย อัตราสูง 6,000 ดอลลาร์ต่อตู้ตอนนี้ก็ลดลง เหลือ 4,800 เหรียญต่อตู้ก็ลดลงไปเยอะนะ ก็ทำให้ยิ่งลดก็จะยิ่งดึงดูดนะครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยขนส่งผลไม้เนี่ยขนส่งสินค้าก็มาใช้นะฮะการขนส่งผ่านท่าเรือมากขึ้นด้วยนะเพราะต้นทุนมันลดลงก่อนหน้านี้ก็ดู ต้นทุนอาจจะสูงกว่าไปทางรถ รวมถึงระยะเวลาใช้นานกว่านี่แต่ตอนนี้ลดราคาโอ้ลดไปเยอะนะ จาก 6,000 ดอลลาร์ต่อตู้เหลือ 4,800 เหรียญต่อตู้เนี่ยก็ลดลงไปพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญอย่างน้อยๆครับ เขาบอกว่าสายการเดินเรือก็คือ ผู้นำเข้านะฮะผลไม้จากจีนก็เริ่มมาเปิดให้บริการนะครับกับท่าเรือแหลมฉบังมากขึ้นด้วยนี่เพราะฉะนั้น แนวโน้มก็ดีพูดง่ายๆว่าเขาก็เตรียมพร้อมรองรับหน้าผลไม้ล่ะ และมีข้อมูลจากกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าปี 2564 ปีที่แล้ว มูลค่าการส่งออกผลไม้ไปจีนเนี่ยมูลค่านะฮะของไทยเนี่ย 150,000 ล้านบาทโอ้โห แสนล้านครับท่านผู้ชมในช่วงสถานการณ์แบบเนี้ย นะแม้ว่าจะมีโควิดแม้ว่าจะมีอะไรเนี่ยเศรษฐกิจโลกได้รับผลกระทบแต่คนจีน ก็ยังชอบทานทุเรียนอยู่เหมือนเดิม นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็รวมถึงผลไม้ไทยด้วยนะมังคุด ลำไยนะครับส่วนแบ่งการตลาดครับเขาบอก Market Share เนี่ยที่ประเทศจีนเนี่ย 45% เลย พูดง่ายว่าไทยเนี่ยครองตลาด เกือบครึ่งในตลาดผลไม้ในจีนเนี่ยเป็นตลาดของไทยเป็นผลไม้ของไทยเห็นไหมครับส่วนแบ่งการตลาดเราเยอะมากถึง 45% เลย แล้วก็จะมีมูลค่าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมครับ